มา ตอนนี้บ่วงพร้อมแล้วนะครับ นี่ นอนอาบแดดอยู่นะครับ เฮ้ย มันแนม มันแนม ดูกันว่าวันนี้จะได้ก้อยกะปอมยักษ์หรือเปล่า <laughs> เอา ลองเบิ่งพี่เบน
โอ้ย แต่ไม้ก็หนัก
มันไกลโพด พี่ก็ย่างไปไกลๆ เอานี่ละพี่เอ้ย ได้แท้ละ โอ้ย ไม้ฟาดหัวมันซะเนาะ โอ้ มันกะย้านของมันคือกันเนาะ ไปจับซอยบ่ไม้นะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องหาที่ยืนก่อน
โอเค เอา มันหมาน เฮ้ย ต้องผิวปากไว้นี่ เอาไปดีนะพี่ มันจะโตน้ำแล้วนะ ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย อยู่ว่ะ อยู่ว่ะ หลุดว่ะ หลุดว่ะ
โอ้ย
หลุดจ่อย
โอ้ มันอัน ดึงไม้
มันบ่ทันได้เข้าคอมันอยู่ บางหันมันของปากมัน
บ่ มันดึงอันไม้ขึ้นไม่ได้หอยนะ มันคาแล้ว <laughs> มันคางามขา โอ้ย
โอ้ย บ่ได้ปนจ่อย พลาดแฮง